สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมสวัสดีนะครับ ครับผมวันนี้อัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับ อ่าวันนี้จะมาแนะนำครับเพื่อนพิณไฟฟ้านะครับผม ไฟฟ้านะครับ ไม้ลักครับผม ครับไม้ท่อนเดียวนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นสาม contact นะครับผมเป็นทรง อ่าแหลมหน่อยเหมือนกีตาร์นะครับผมมีลวดลายสวยมากนะครับไม้ท่อนเดียวนะครับ อ่ามีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อ่า contact เลดนะครับผมนี่ สวยมากนะครับ ปิด เลดนะครับอ้าวตัวนี้จะเป็น หัวกระหนกนะครับผมสวยมากนะครับไม้ท่อนเดียวนะครับ ว่าเสร็จใหม่ๆนะครับเป็นพิณไฟฟ้าครับ เสียงนี้แจ๋วรับกัน นะครับ สวยมากนะครับว้าว นี่ครับ ไม้ลักหรือไม้น้ำเกลี้ยงภาษาอีสานนะครับ ครับหัวกระหนก สวยมากนะครับ ไม้ท่อนเดียว นี่ นี่เลยนะครับผม มาดูตัวที่สองครับผมอ่าเป็นพิณไฟฟ้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ อ่า จะเป็นสอง contact นะครับผมตัวนี้นะครับ contact สอง contact พิณไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ หัวพญานาคนะครับถอดหัวได้ครับไม้ท่อนเดียวสวยมากครับ บิดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ทรงใบโพนะอ่าแล้วก็ก้นเป็ดนะครับสวยมากสอง contact นะครับผม แจ่มมากชอบไปไหนสาม contact หรือสอง contact ได้ครับ ว้าว ครับผมสวยมากไม้ท่อนเดียว เป็นพิณไฟฟ้านะครับผม ครับผม สุดยอด ความแตกต่างครับผมนี่สองหนึ่งสอง contact นะครับ contact เลดตัวนี้จะมีสาม นะครับนี่ ตัวนี้จะมีปุ่มปิดเปิด เสียงกลางเสียงแหลมเสียงทุ้มครับสาม contact นะครับ ชอบแบบไหนครับว้าวสวยมาก หัวพญานาคหัวพญานาคหัวกระหนกนะครับ สุดยอดนะครับ ครับ แจ่มเลย นะครับผมพิณบ้านท่าเรือสนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับ นี่สวยมาก พิณไฟฟ้า ครับผม อ้าววันนี้มาแนะนำพิณไฟฟ้าเลยครับผมชอบอีกแบบนะครับผมเขียวมรกตนะครับ นี่ ครับสอง contact นะครับผมสวยมากนะครับ นี่ นี่หัวพญานาคนะครับ หัวพญานาคไม้ประดู่นะครับ นี่ดอกสวยๆ นะครับ ผมชอบตัวนี้ครับที่รีวิวไปนะครับนี่ สอง contact เหมือนกันนะครับพร้อม ไม้พยุงนะครับผม สวยมากนะครับ ชอบแบบไหนครับพิณไฟฟ้านะครับผมแนะนำเสียงจะดีใสแจ๋วนะครับ นะครับ ว้าว สวยมาก นี่ครับ พิณบ้านท่าเรือ สอง contact ครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ หามาอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆ พิณสวยๆดูนะครับเขียวมรกต แล้วก็พิณไม้ลักครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามครับ